ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูซีรีส์ Skibidi Toilet ของคุณดอมสตูดิโอนะครับ ซึ่งเนื้อหา EP นี้มันแบบดุเดือดเลือดพล่าน ยังไงก็ไม่รู้นะครับ คือแบบว่า ผมนี่ถึงกับตะลึงแล้วผมก็ได้เข้าไปอยู่ในไลฟ์สด เห็นกับตาตัวเองแบบสดๆมาแล้วนะ ก็คือแบบว่า คือใครที่ดูสดๆก็มาเม้นคลิปนี้ด้วยนะ และสำหรับวันนี้ผม PCB ภูผาพารีวิว จะพามาดูซิว่าซีรีส์ Skibidi Toilet ของคุณโดมสตูดิโอ EP เนี่ยจะมีอะไรบ้าง แต่ก่อนที่จะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง PCB ภูผาพารีวิวด้วยนะครับ ไปดูกันเลย โอเค เปิดมาเขาจะเขียนว่าอะไรเนี่ย จะเล่าเรื่องราวของ Skibidi Toilet ในเวลาที่เหมาะสมนะ ประมาณนั้น นี่เราก็ตัดมาเจอ Titan Cameraman นะ เขากำลังทำอะไรอยู่ไม่รู้ เราเจอ Titan Speakerman บินมา <coughs> Titan Speakerman เช็คที่ปืน มีอะไรขัดข้องหรือเปล่าเพิ่งไปอัปเกรดมาใหม่ อยู่ในร่างเดิมก่อนนั่น Titan Drillman โอ้โห พี่ Titan Drillman น่าจะโหดเลย นี่น่าจะเป็นฐานทัพ Clockman ฐานที่สอง จะเสนอเรื่องราว Skibidi Toilet ในเวลาที่เหมาะสม ทำไมฉันไม่ได้ล่ะ อะไรวะเนี่ย เนี่ย เราจะเจอแฮกเกอร์ Skibidi Toilet นะครับทุกคน เนี่ยเราก็ได้รู้ว่ามันมีเป็นสำนักงานแฮกเกอร์ Skibidi Toilet เลยนะ ก็ถัดมาหลายๆโต๊ะนะ นี่มันคือโต๊ะที่เขาให้ความสนใจเป็นอย่างมาก เนี่ยโต๊ะที่ให้ความสนใจ Skibidi มาใส่หน้ากากด้วย มันกำลังทำอะไรอยู่ไม่รู้ สแกนเรดาร์ แล้วมันก็กดส่งข้อมูลนะครับ ไม่รู้มันส่งไปทำอะไรแล้วได้อะไรนะครับ นี่ตัดมาที่ฐานทัพของฝั่งดิวแมนนะ มีคนมาจีบ ไม่เอา นอนชิว นอนชิว โอ้โห แต่ว่าสัญญาณเตือนก็ได้ดังนะทุกคน เหมือนมันเรดาร์ตรวจจับอะไรได้บางอย่าง ยังไม่ดิวแมนที่นอนอยู่ตื่นเลย และทำให้เขาเห็นว่ามีควันวาร์ปของเรา Skibidi Toilet Red Red นะ Skibidi Toilet กดปุ่มแจ้งเตือน ดังไปทั่วโลก ไม่ใช่ <laughs> ดังไปทั่วโลกก็ไม่ใช่แล้ว อุ้ย Titan Drillman มันไททันดิวแมนรู้เลย มีอะไรหรือ ส่ง เฮ้ย อะไรอะ เชื้อไวรัสใหม่ Skibidi Skibidi เชื้อไวรัสใหม่ Skibidi เชื้อไวรัสใหม่ ไททันดิวแมนไททันดิวแมนไททันดิวแมน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันไททันดิวแมนเริ่มรู้ตัวแล้วนะครับทุกคนไททันดิวแมนรู้ตัวแล้ว ขุดหลุมลงไปช่วยควันขึ้นเลย ไม่ต้องไปน้องรัก แกอยู่นี่แหละ ตอนนี้พี่ไททันคาเมล่าแมนกำลังบินไปช่วย พี่เกาะนะกำลังต่อสู้กับพวกมันโอ้โห ฉากนี้มันคุ้นๆแฮะ ฉากต่อสู้แบบ ดูฉากพวกนี้ดิ ใช้เวลาทำไม่กี่วันแต่มันดูอลังการมาก Skibidi ปะปะปะ Skibidi Skibidi ปะปะปะ Skibidi ปะปะปะ หมดดิวขาดเลยอะ Skibidi ปะปะปะ Skibidi ปะปะปะ เฮ้ยศัตรูตัวเก่าของ ดิวมูเมน มันอึดแท้มันยังไม่ตายอ่ะ จำได้ว่ามันรอดมาหลาย EP แล้วนะ Skibidi ปะปะปะ รอดมาหลาย EP เกิน ยิงเครื่องจักรระเบิดตุ้มตุ้มตุ้มผมคิดว่า EP นี้มันก็รอด โอ้โหโจมตี หอคอยล้มไปแล้วครับล้มหมุน นะ โอเค คอยล้มไปแล้วหนึ่งนะ โอเค เฟอร์รารี่ โอ้ สามโอ้ ไททันดิวแมนกำลังขุดมาช่วยตัวละครใหม่ ตัวละครใหม่ไททันดิวแมนแล้วเดี๋ยวข้าโดนฆ่าตายหมด แต่สำหรับวันนี้ มันก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง PCB ภูผาพารีวิวด้วยนะครับ วู้